ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดอกเดซี่ค่ะ ดอกเดซี่จากกระดาษสาแท้ 100% นะคะ เป็นดอกขนาดประมาณ2เซนครึ่งนะคะ มีก้านค่ะ เกสรเป็นแบบนี้นะคะ จะมีก้านนะคะ ให้เราได้จับขึ้นรูปงานได้ถนัดค่ะ ดอกเดซี่สีขาวสวยงามมากๆเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบสีอื่นนะคะ จะเป็นสีม่วงอ่อน ชมพูอ่อนนะคะ ก็สวยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แต่แบบนี้คือสีขาวค่ะ เป็นสีที่ขายดีนะคะ ชุดนี้นะคะจะแพ็คส่งให้กับพี่ๆที่ออเดอร์ไว้นะคะ เป็นดอกเดซี่สีขาวสวยงามมากนะคะ เอาไปเป็นดอกแซมช่อนะคะ หรือว่าแซมเป็นช่อบูเก้นะคะ หรือว่าแซมช่อที่จะจัดแจกันนะคะ หรือว่าเป็นดอกไม้สำหรับทำเป็นช่อเข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ หรือว่า จะเป็นข้อมือเพื่อนเจ้าสาวนะคะ ก็สวยงามค่ะ ขึ้นรูปแบบงานได้หลากหลายนะคะ แล้วแต่ดีไซน์เลยค่ะ เป็นดอกที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะกำลังน่ารักค่ะ ขนาดประมาณ2เซนนะคะ เจี๊ยบแพ็คเป็นแบบนี้นะคะ ใน1แพ็คจะมี100ดอกหรือว่า100ก้านค่ะ 1แพ็คนะคะ จะมี100ดอกหรือว่า100ก้านนะคะ แบบนี้นะคะ พี่ๆน้องๆอยากได้ กี่สีนะคะ หรือว่าจำนวนดอกกี่ดอกค่ะ แจ้งมาได้เลยนะคะ ดอกเดซี่นะคะ สีขาวสวยงามมากนะคะ หรือว่าชอบสีอื่นนะคะ ก็แจ้งสีมาได้เลยนะคะ กำลังน่ารักนะคะ ขนาดของดอกคือประมาณ2เซนครึ่งค่ะ2เซนครึ่งนะคะกำลังสวยค่ะ ใช้แซมช่อนะคะ หรือว่าจะจัดแจกันนะคะ น่ารักค่ะ สวยงามค่ะ เอาไปแซมช่อจัดแจกัน หรือว่าเป็นช่อบูเก้เล็กๆ หรือว่าจะจัดเป็นช่อเข็มกลัดติดหน้าอกเหมือนที่เจ๊พูดตะกี้นะคะ ก็ได้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกเดซี่ค่ะ พี่ๆน้องๆนะคะ อยากได้นะคะจำนวนเท่าไหร่ สีอะไรแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆออเดอร์ทุกๆบ้านเลยค่ะ ดอกเดซี่จากกระดาษสาแท้ 100% ค่ะ